สวัสดีค่ะ วันนี้นึกอยากมาเดินป่าหลังจากที่พี่ที่เดินป่าด้วยกัน <laughs> ส่งคลิปเห็ดนางรมสีทองมาให้ดู มันกระตุ้นให้อยากออกมาเดินป่าก็มาเดินป่ากับหมาน้อยค่ะ นี่ ยืนอยู่นี่ ป่ามีแต่เสียงนกไม่มีกวางเลยทั้งที่ป่านี้เขาห้ามล่านะคะ ที่มาครั้งก่อนนั้นก็ไม่มีกวางจะเจออยู่ไม่กี่ตัว ที่จะให้ดูวันนี้คือที่เจอบ่อยในวันนี้น่าจะเป็นวันของเห็ดปลวก ก็คือเห็ดปลวกดอกเนี้ย สวยสวยดูขาค่ะ ยังสวยอยู่เลย แต่เห็ดปลวกเนี่ย เวลาเก็บให้ดูดีๆ เหมือนกับเวลาเก็บเห็ดนางรมในป่านะคะ มันจะมีแมลงมาอาศัยอยู่ในกลีบ เพราะว่ายิ่งหน้าร้อนเนี่ย บริเวณตามกลีบเนี่ยจะมีแมลงอาศัยอยู่เยอะเลย เพราะมันเย็นค่ะ เวลาเก็บนั้นต้องดูให้ดีแต่ดอกนี้ยังไม่มีแมลง น่าจะยังไม่มีอร่อยนะ ยิ่งถ้าหากแกงเหมือนกับบ้านเราน่ะ แกงแบบบ้านเราใครอยากจะใส่ยอดมะระก็ใส่ลงไปมันอร่อย อยู่ที่บ้านเรา ถ้าจำไม่ผิดเคยกินแกงเห็ดปลวก ใส่ยอดมะระด้วยค่ะ ได้กินแกงเห็ดปลวกอยู่ไม่กี่ครั้งที่บ้านเรา ดอกนี้สวย เจอหลายดอก ดอกเนี้ยสวยที่สุด ก็จะเดินต่อ ดูลักษณะป่าค่ะ ตอนนี้ยังไม่รก แล้วตามพื้นป่าตรงบริเวณนี้จะเป็นเฟิร์น อีกด้านหนึ่งนั้นจะเป็นหญ้าเขียวเต็มพื้นเลยค่ะ ที่น่ากลัวนั้นก็คือเห็บกวาง น่ากลัวมาก ที่ป่วยจากน้ำลายเห็บนั้นก็จากเห็บในป่านี้แหละค่ะ เสียงรองเท้า <laughs> ใส่รองเท้าไฮกิ้งมา เวลาเดินทางคู่นี้มันดังเอียดเอียด แล้วในป่าเฟิร์นเนี่ย ส่วนมากค่ะจะมีเห็ดแชนทาเลน หรือเห็ดมันปูมาเกิด แต่ไม่เสมอไปนะคะ แต่ว่าส่วนมากที่เห็น อุ้ยดีใจเจอเห็ดกวางดอก เห็ดปลวกดอกเนี้ย อร่อย อร่อยจริงๆ เมื่อก่อนเนี่ยไม่กล้ากินนะ พี่ที่เดินป่าด้วยกันเขายืนยันว่ากินได้แล้วเขากินทุกปี ก็กล้ากินแล้วติดใจเลย อร่อย ขาก็อร่อยหวานหวาน ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ ดูสิ สวยจริงๆ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวยมากขาก็สวย